สวัสดีครับน้องหมิว วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับของ HSBC World Tour Final นะครับ ก็เจอพี่เมย์วันนี้เป็นไงบ้างครับ พูดในเกมโดยรวมหน่อย
ค่ะก็ เซตแรกหนูก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะมือแข็งขาแข็งไปหมด <laughs> ก็คงเป็นเพราะเป็นครั้งแรกที่หนูได้เข้ามาตีในรอบWorld
อืม
Tour Final ค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงว่าเกมที่2นะฮะเรา พลิกแผนการเล่นยังไงที่จะกลับมานำพี่เมย์ก่อน
ก็ คิดว่า น่าเป็นเหมือน เรียกสติของตัวเองกลับมาให้มาคุมลูกคุม จังหวะของเราได้อะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าตีตามจังหวะเขาอะไรเงี้ยเราสู้ไม่ค่อยได้ ก็เหมือนต้องให้เขาดึงเขามาตีในจังหวะเราให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
พูดถึงในเซต3มีความกดดันมากครับมากมากน้อยแค่ไหนครับ เพราะว่าคะแนนแต้มมันบี้กันมาเลย
ก็ ถ้าถามถึงความกดดันเขาน่าจะเป็นฝ่ายกดดันมากกว่านะคะเพราะว่า เหมือน หลายๆอย่างที่เขาแบกไว้อะไรเงี้ยคือหนูก็จริงๆไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าแบบ พยายามแบบ วิ่งพยายามสู้ทุกลูกอะไรเงี้ยไม่ยอมแบบปล่อยแต้มอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็มีผิดพลาด
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ badminton ชาวไทยที่เชียร์เราทั้งสองคนทั้งพี่เมย์แล้วก็น้องหมิวด้วยนะครับทางผ่านทาง True Vision TV บ้างครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆทางบ้านนะคะที่ติดตามเชียร์นักกีฬาไทยค่ะวันนี้หมิวก็เจอพี่เมย์ก็ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเราเยอะๆค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ